เอ่อ มีลูกสาวคนโตทักมาบอกว่าแม่อยู่พารากอนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแม่ คือเราเดินทางตลอดเนอะ ลูกก็จะแบบโทรมาแล้วเป็นห่วงว่าตอนนี้มีกราดยิงที่พารากอนนะ แม่อยู่แถวนั้นไหม เยาวชนที่ลงมือกระทำในครั้งนี้ นุมารู้สึกไม่พอใจ จริงๆสำหรับการเป็นพ่อแม่นะคะ เราไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา เราไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาให้สั่งใช้ทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ แต่เราเป็นแค่ผู้บังคับทิศทาง แค่ชี้ช่องทาง เป็นเหมือนเข็มทิศให้กับลูกๆว่า ถ้าหนูอยากจะไปทางซ้าย แบบนี้ดีไหมแม่เสนอ
พี่นุมาได้ดูข่าวเหตุการณ์กราดยิงที่พารากอนไหมครับรู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อวานนะคะ ก็ตอนนั้นน่ะพี่พาน้องไปโรงเรียนพอดี แล้วเวลาที่เกิดเหตุอะค่ะ ประมาณ สี่โมงครึ่งนะคะ ซึ่ง เอ่อ มีลูกสาวคนโตทักมาบอกว่าแม่อยู่พารากอนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแม่ คือเราเดินทางตลอดเนอะ ลูกก็จะแบบโทรมาแล้วเป็นห่วงว่าตอนนี้มีกราดยิงที่พารากอนนะ แม่อยู่แถวนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าไม่ๆๆเราอยู่โรงเรียน โรงเรียนน้องนะคะ ซึ่งน้องเนี่ย ช่วงเวลานั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่น้องเขากำลังละหมาดอัสรีพอดี ก็มันทำให้พี่ได้ตระหนักรู้อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ในช่วงเวลาละหมาดเนี่ยนะคะ เราควรอยู่ใน ใน เรา เราควรที่จะทำการละหมาดนะคะ แล้วมันทำให้เราตระหนักรู้อีกอย่างหนึ่งพอช่วงกลางคืนเรารู้ข้อมูลนะคะว่าเด็กอายุ สิบสี่ นะคะ แล้วก็ได้ลงมือกราดยิงนะคะ ทำให้เราคิดและตระหนักอีกว่าจริงๆการเลี้ยงลูกตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยดีที่สุดแล้ว อิสลามสอนสิ่งใดไว้ดีที่สุดแล้วนั่นก็คือ เจ็ด ขวบท่านนบีบอกว่าให้ฝึกละหมาด ฝึกละหมาดนะคะ แปลว่าในท่าทางบริบทในการละหมาดเนี่ยมีดุอาอยู่ในนั้น มีอัลกุรอานอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็มีดุอาในทุกๆอิริยาบถเลย ทำไมท่านนบีให้ฝึกตอน เจ็ด ขวบ ใน เจ็ด ขวบจริงๆแล้วถ้าเทียบเท่าแล้วเนี่ยอยู่ประมาณปหนึ่งของประเทศไทยถูกต้องไหมคะ ทีนี้ท่านนบีไม่ได้ให้เร่งเรียน ไม่ได้ให้อัดความรู้วิชาการใดๆก่อนที่เขาจะเจ็ดขวบเลย แต่ให้เขาได้มีจินตนาการได้เล่น ผู้หญิงเล่นตุ๊กตา ผู้ชายวิ่งเล่นทั่วไป นี่คือสิ่งที่ท่านนบีบอกว่าให้ฝึกหลังจากอายุ เมื่อเขาพร้อมคืออายุเจ็ดขวบ อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ พอเรามาดูการเลี้ยงดูของอิสลาม และเราได้เจริญรอยตามการเลี้ยงดูที่ท่านนบีได้สั่งใช้เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกอิ่มเอิบใจว่าเราได้มาถูกทางแล้วที่ไม่ได้เร่งเรียนหรือบังคับให้ลูกเรียนเคร่งเครียดจนเกินเหตุ จนเกินไปจนเขารู้สึกเครียดนะคะ แน่นอนค่ะ เมื่อเด็กๆเนี่ยถูก ต้องมีความหวัง คือแม่เนี่ยใส่ความหวังว่าแม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้น อยากให้เข้าโรงเรียนดีระดับประเทศได้ คือเด็กๆอ่ะเขาไม่ได้มีความฝันนะ ไม่ได้มีความฝันที่จะเป็นแบบนั้น แต่แม่หรือผู้ปกครองยัดเยียดความฝันนี้ให้กับเด็ก ซึ่งเราเคยถามเด็กไหมอะ เราเคยถามความสมัครใจของเด็กไหมว่าเขาอยากเรียนอะไร หรือเราได้ฝึกให้เขาเล่น เราปล่อยให้เขาเล่นแล้วเราดูไหมว่าพัฒนาการของเขาหรือเขาชอบในสิ่งไหนและสนับสนุนในสิ่งนั้น จริงๆสำหรับการเป็นพ่อแม่นะคะ เราไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา เราไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาให้สั่งใช้ทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ แต่เราเป็นแค่ผู้บังคับทิศทาง แค่ชี้ช่องทาง เป็นเหมือนเข็มทิศให้กับลูกๆว่า ถ้าหนูอยากจะไปทางซ้าย แบบนี้ดีไหมแม่เสนอ ถ้าหนูอยากไปทางขวาแบบนี้ดีไหม จากประสบการณ์แม่แล้วแบบนี้ดีไหม แค่เสนอ ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของลูก แต่ต้องอยู่ใน based on ของอิสลามหมดเลยค่ะ ในยุคสุดท้ายแบบนี้นะคะ อยากให้ผู้ปกครองตระหนักในการเลี้ยงลูกแบบอิสลาม เลี้ยงลูกแบบที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้ เลี้ยงลูกฝึกด้วยกับจริยธรรมก่อน รู้จักผิดชอบชั่วดีก่อน รู้จักการมีวินัยในการละหมาดเสียก่อนนะคะ นั่นคือสิ่งแรกเลยที่พี่น้องลูกๆเด็กมุสลิมควรที่จะปลูกฝังตั้งแต่ในบ้าน ครูที่สำคัญที่สุดไม่ใช่คุณครูที่โรงเรียน ครูที่ดีที่สุดคือครูที่บ้านของคุณนั่นก็คือพ่อและแม่ ซึ่งต้องเป็นแบบอย่าง การละหมาดฝึกลูกละหมาดห้าเวลาเนี่ยมันคือการฝึกวินัย วินัยในที่นี้ให้ผูกพันกับการขอดุอา มีวินัยในที่นี้ให้รู้จักลูกมีความหวังความฝันผูกพันกับดุอา และลูกจะเชื่อมั่นในอัลลอฮ์และลูกจะเชื่อมั่นในดุอา พ่อแม่มีหน้าที่แค่นี้ค่ะ ที่เหลือเมื่อเขาโตขึ้นค่ะ เขาจะรู้จักที่จะประคองชีวิตโดยใช้อิสลามเป็นเบสในการดำเนินชีวิตค่ะ เชื่อว่าเหตุการณ์นี้นะคะ คงเป็นเหตุการณ์ที่หนักหน่วง แล้วก็ไม่ใช่เหตุการณ์แรกนะคะ ที่อยู่ในสังคมไทย เป็นเหตุการณ์ที่สี่ที่ห้าแล้วก็ว่าได้ และเด็กเยาวชนที่ลงมือกระทำในครั้งนี้ นุมารู้สึกไม่พอใจกับ เชื่อว่ากฎหมายที่ถูกที่ถูกวางไว้เนี่ย ก็จะทำให้เหตุการณ์เนี้ยหลุดออกไปอีกอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เหตุกฎหมายเนี่ย ถ้าเรามาดูกฎหมายอิสลามเป็นเบสเนี่ย เราจะรู้แล้วว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะมีการลงโทษที่หนักหน่วง จะทำให้คนอื่นไม่กล้ากระทำผิด แต่ด้วยกับกฎหมายของไทยเรานะคะ ที่ถูกเขียนเอาไว้นานมากๆแล้ว แต่ณวันนี้เด็กยุคนี้เปลี่ยนไป เด็กยุคนี้เกิดขึ้นมา เติบโตมากับหน้าจอ เติบโตมากับความรู้เต็มไปหมดเลยค่ะ อยู่ที่เขาจะเลือกสรรว่าเขาจะเลือกความรู้อะไร เราไม่สามารถบังคับบอกว่าลูกอย่าเล่นมือถือได้นะ แต่เราสามารถที่จะให้ความรู้เขาได้ว่าเลือกที่จะเล่นสิ่งไหน เลือกที่จะดูสิ่งไหน และจำกัดเวลาให้เขารู้ว่านี่แหละพอเพียงแล้วกับที่เขาต้อง ต้องเสพ สิ่งนี้พอเพียงแล้วไม่มากจนเกินไปและไม่น้อยจนขาด เพราะฉะนั้นพ่อแม่นะคะ ที่เป็นพี่ พี่น้องมุสลิมด้วยนะคะ อยากที่จะเอาความรู้อิสลามมาใช้ แบบแผนอิสลามมาใช้ ถึงเราไม่สามารถที่จะควบคุมกฎหมาย หรือว่าไม่ได้อยู่ในเมืองที่ หรือในประเทศที่ใช้กฎหมายอิสลาม แต่แน่นอนค่ะ เราเริ่มที่ครอบครัวเราก่อน เราเปลี่ยนสังคมไม่ได้ ณ วันนี้เรายังเปลี่ยนสังคมไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนครอบครัวเราได้นะคะ ก็อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นที่ตระหนักรู้เลย หันกลับมาหาอิสลาม หันกลับมามองดูโรงเรียนที่สอนจริยธรรมอิสลามให้มากขึ้น กอดลูกให้มากขึ้น ฟังลูกให้มากขึ้น อย่าลืมนะ เรามีปากแค่เดียว เรามีปากเดียว แต่เรามีหูสองหู ถูกต้องไหมคะ ทีนี้การที่เราพูดกับลูกมากจนเกินไป บางครั้งลูกไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้คุยกับเราเลยอะ สิ่งหนึ่งที่แม่ต้องทำคือฟังลูกให้มากขึ้น และตั้งประโยคคำถามที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจและอยากจะคุยกับเรา เมื่อไหร่ที่เขาพูดกับเราพรั่งพรูความรู้สึกออกมา เราจะรู้ปัญหาค่ะว่าลูกเรามีปัญหาตรงจุดไหน และเราจะรู้ว่าเราควรสนับสนุนลูกเราตรงจุดไหน ที่จะทำให้เขาพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น และสามารถเลือกในสิ่งที่เขาชอบจริงๆ ให้เขาได้มีความสุขอยู่ในโลกดุนยานี้ โดยที่มีอิสลามเป็นทางนำค่ะ ใช่ไหมคะฟับ
ใช่ค่ะ
โอเค ตอนนี้ฟับก็ เอ่อ อยู่ในชั้นปหนึ่งนะคะ อนุบาลไม่ได้เรียน เราใช้ตามหลักสูตรอิสลามหมดเลย อ๋อ ปสองเหรอ ปหนึ่ง นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับใครที่มีลูก มีหลานก็คุณเนี่ยแหละค่ะ คือคนหนึ่งที่จะช่วยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้พูดที่ดี นำทุกอย่างเป็นเบสหลักด้วยกับอิสลามค่ะ